กรี๊ดสนั่นแฟนนางงามทั่วโลกนะครับต้องเฮลั่นเมื่อโอปอลสุชาตาช่วง 4นะครับตัวแทนสาวไทยสุดปังเนี่ยทำได้สำเร็จแล้วครับคว้ามงกุฎ Miss World 2025 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่สร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นสาวไทยคนแรกที่คว้ามงฟ้านะครับได้สำเร็จหลังจากที่คนไทยเนี่ยเฝ้ารอมงนี้มาตั้ง 40 ปีซึ่งโอปอลก็ได้โชว์ศักยภาพนะครับความงามและไหวพริบปฏิภาณนะครับได้อย่างเต็มที่ตลอดการประกวดนะครับจนสามารถพิชิตใจคณะกรรมการและผู้ชมทั่วโลกซึ่งในรอบสุดท้ายนะครับโอปอลเนี่ยก็ได้ตอบคำถามด้วยความเฉลียวฉลาดนะครับและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้เธอได้รับตำแหน่ง Queen of Asia และ Oceania ก่อนที่จะคว้าชัยชนะมานะครับพร้อมเงินรางวัลก้อนโตเนี่ยราวๆ32 ล้านพร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่เนี่ยให้กับวงการนางงามไทยและมอบของขวัญสุดพิเศษนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศและหลังจากนั้นนะครับทุกเพจนางงามเนี่ยก็ต่างโพสต์นะครับและแสดงความยินดีกับโอปอลอย่างมากและแอดก็ไปเจอแฟนนางงามคนหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์ว่าเมื่อก่อนเคยคิดว่า Miss Universe เนี่ยคือเวทีอันดับหนึ่งด้วยความโด่งดังและเรื่องยอด engagement แต่วันนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างความทรงคุณค่าทั้งเวทีและผู้ชนะ Miss World คือเวทีอันดับหนึ่งที่แท้จริงและหลังจากโอปอลได้มงนะครับก็มีกูรูชื่อดังเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวนะครับสำหรับพี่เต๋าทีวีพูลก็ได้มีการเคลื่อนไหวแซ่บๆว่าดิฉันอยากเห็นเผด็จการสูงสุดอย่างท่านประธานคิมร่วมสดุดีกับ Miss World คนใหม่ด้วยค่ะโอ้โหงานนี้ประธานคิมคือใครกันและทำไมต้องมาแสดงความยินดีกับโอปอลเรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้สินะ